กล้วยงาช้างนะครับ ต้นกล้วยงาช้างนะครับถ้าเกิดขึ้นมาใหม่นี่ก็จะมีเขาเรียกว่ามันก็จะมีลายแบบนี้ นี่ ลายเหมือน กล้วยลายพรางของภาคใต้นะครับผมแต่มีลูกแล้ว เป็นมะระขี้นกแต่ว่าแก่แล้วนะครับ แต่ว่ากิมจูนะครับกำลังให้ตุ่มดอกเลยนะครับผมแต่ว่ายังสวยเลยนะครับ อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับ ที่เราปลูกไว้แล้วก็ตอนนี้กำลังสวยนะครับ ผม สามารถทานได้นะ ทุกคนก็สามารถเด็ดยอดเบญจรงค์นี้ไปทำกับข้าวได้ ไม่ว่าจะเป็นผัด สวัสดีครับทุกคนครับผมรันนะครับ รันช่องวิถีผาสุขนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเติมความสุขให้กับชีวิตของเรานะครับผมกับสีเขียวที่สวนนะครับผมซึ่งหลายๆคนนะครับในเชิงจิตวิทยานะครับ สีเขียวก็จะทำให้เรามีความสุขแล้วก็มีอารมณ์ดีมากขึ้นนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่สวนนะครับที่ผมปลูกอยู่นะครับ เอาไว้เป็นธรรมชาติบำบัด เป็นธรรมชาติบำบัดจิตของตัวเองนะครับทำให้ตัวเองมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะครับสำหรับใครหลายๆคนนะอันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่มีภาวะความเครียดนะครับผมก็พยายามพาตัวเองเข้ามาอยู่ในจุดที่เป็นสีเขียวอย่างเช่นธรรมชาติต้นไม้นะครับผมก็จะทำให้ สุขภาพจิตของเราดีขึ้น แล้วก็ทำให้อารมณ์ของเราดีขึ้นด้วยนะครับผมทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็คือต้นกล้วยงาช้างนะครับ ต้นกล้วยงาช้างนะครับถ้าเกิดขึ้นมาใหม่นี่ก็จะมีเขาเรียกว่ามันก็จะมีลายแบบนี้ นี่ ลายเหมือน กล้วยลายพรางของภาคใต้นะครับผมแต่ว่าอันนี้คือเมื่อเขาโตขึ้นใบเขาก็จะ เริ่มไม่มีลวดลายแบบนี้นะครับผมนี่อันนี้คือหมายถึงเขาโตขึ้นมาแล้วนะครับผมลวดลายก็จะไม่มีแล้วนะครับ เมื่อโตขึ้นไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ต้นกล้วยต้นนี้ก็จะออกปลีนะครับ แล้วก็ออกเป็นลูกมาเลยนะครับ จะไม่มีหัวปลี แบบกล้วยตานีหรือว่ากล้วยน้ำว้าที่เราเห็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็จะมีหัวปลีแต่ว่ากล้วยตัวเนี้ยเขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกลีบปีกล้วยขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็แตกเป็นลูกไปเลยนะครับ เม็ดแล้วก็จะไม่ เขาเรียกว่าอะไรจะไม่ผลัดหัวปลีออกมานะครับ ผมก็จะกลายเป็นลูกไปเลยนะครับ ก็ แต่ละต้นก็จะให้ลูก ที่ต่างกันบางต้นก็จะมีประมาณ2หวี บางต้นก็จะมีแค่ 3-4 ลูกประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในแต่ละลูกก็จะมีลูกค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ น้ำหนักก็จะค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือที่สวนที่ผมปลูกนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 7-8 ต้นนะครับ แล้วก็กำลังแตกนะครับ ผมนี่เรากำลังบำรุงนะครับ ผมกำลังบำรุงให้เขา โตแล้วก็ให้ผลผลิตนะครับ คิดว่าภายในปีนี้น่าจะเห็นผลผลิตนะครับ แล้วก็อันนี้เพื่อพ่วงกันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าสู่ฤดูร้อนของบ้านเราแล้วนะครับ ของเมืองไทยนะครับ ผมที่ผมอยู่ตอนนี้คืออยู่ที่ชลบุรีนะ ทุกคนอยู่ที่พัทยานะครับ เราก็จะใช้น้ำที่ใช้ในการรดกล้วยนะครับ มาลดกับ ต้น อันนี้คือต้น เหมือนกับ ลูกน้ำเต้านะครับผมนี่ เราก็จะให้น้ำแล้วก็จะได้ความชุ่มชื้นร่วมกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบวบนะครับผมบวบ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมะระนะครับผมมะระ คือเราจะอาศัยเป็นการถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันเนาะเวลาเราลดกล้วยนะครับดินความชื้นมันก็จะมาร่วมกับต้นไม้ที่เราปลูกมันก็จะได้ไม่ต้องเสียประโยชน์กันเยอะนะครับแต่ถามว่าเรื่องการมีแย่งอาหารแย่งน้ำกันไหมก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับผมเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกิดเราให้ปลูกเฉพาะต้นกล้วยแล้วก็เอาต้นพวกนี้นะครับไปปลูกอีกมุมหนึ่งแล้วก็จะเสียเวลาในการ รดมากขึ้นนะครับแล้วก็จะเปลืองน้ำค่อนข้างที่เยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นต้นถั่วพลูนะครับต้นถั่วพลูนี้ให้ผลผลิตแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มลูกใหญ่แล้วก็สวยแล้วนะครับ ผักทุกอย่างที่ผมปลูกในนี้เป็นผักปลอดสารพิษทั้งหมดเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวพาไปอีกจุดนะครับผมด้านหลังนี้อันนี้ก็คือต้นบอนกระดาษยักษ์นะครับผมที่ปลูกไว้ นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นต้นธงเทงไทยนะครับหรือว่าเป็นเคฟกูดเบอรี่สายพันธุ์ไทยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่เป็นฝรั่งครับผมฝรั่งกิมจูนะครับผมกำลังออก ตุ่มดอกนะครับนี่อันนี้คือฝรั่งกิมจูนะครับกำลังให้ตุ่มดอกเลยนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะติดเยอะไหมนะครับผม อันนี้ก็เริ่มดอกก็เริ่มสลัดดอกแล้วเริ่มมีพวกแมลงมาผสมเกสรไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกขาวกะเหรี่ยงนะครับแล้วก็ต้นมะกรูดนะครับผม ถัดมาก็เป็นต้นฝรั่งอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็ เริ่มให้ดอกให้ผลผลิตแล้วนะครับนี่ ไหนเนาะนี่อันนี้เป็นตุ่มเมล็ดเอ้ยไม่ใช่ตุ่มลูกฝรั่งขึ้นมาแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่าเพราะว่าหลุดไปหลายดอกแล้วเช่นเดียวกันนะครับแล้วลงมาถัดลงมาด้านล่างอันนี้เป็นต้นมะละกอที่เขา ขึ้นมาเองนะครับก็เลยปล่อยไว้ให้เดี๋ยวก็ปล่อยให้เขาขึ้นไปเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น พริกกะเหรี่ยงนะครับทุกคนพริกกะเหรี่ยงนี้ ก็ตอนนี้กำลังออกดอกเอ้ยกำลังออกลูก <laughs> สวยเลยนะครับ แล้วก็อันนี้โอ้โหอย่างสวยเลยทุกคน อย่างสวยเลยนะครับ อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับที่เราปลูกไว้แล้วก็ตอนนี้กำลังสวยนะครับผมใช้เวลาในการปลูกค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะครับผมพริกกะเหรี่ยงก็ออกลูกแล้วนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น พริกขี้หนูสวนนะครับพริกขี้หนูสวนตอนนี้เยอะมากๆเลยนะครับ นี่เริ่มถึงตรงนี้ด้วย ถัดมาในส่วนของด้านในนะครับผมก็ กำลังเพาะต้นเบญจรงค์นะครับผมต้นเบญจรงค์นี้ก็ ที่เราเรียกกันว่าเบญจรงค์5สีนะครับอันนี้ที่ผมเพาะไว้ก็จะมีสีม่วงกับสีขาวนะครับ นี่ ให้สีเขียวที่สวยงามมากนะครับ แล้วก็ให้ดอกสีม่วงสวยด้วยนะครับ ต้นเบญจรงค์นี้สามารถปลูกได้ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถทานได้นะ ทุกคนก็สามารถเด็ดยอดเบญจรงค์นี้ไปทำกับข้าวได้ ไม่ว่าจะเป็นผัดน้ำมันหอยใส่แกงคั่วแกงอ่อมใดๆก็ตามก็สามารถทานได้นะครับผม แล้วก็บริเวณนี้อันนี้ก็คือต้นของทงเทง หรือว่าทงเทงไทยอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เกิดขึ้นที่บริเวณที่ดินนะครับ เราให้น้ำให้ปุ๋ยเขาก็จะต้นใหญ่และต้นสูงนะครับ แล้วก็กำลังให้ลูกให้ผลนะครับผม อีกหน่อยก็คงได้เก็บแล้วก็ได้กินกันนะครับทุกคน สวยเลยแล้วก็เยอะมากเลยนะครับผม และนี่ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเพิ่มสีเขียวให้กับชีวิตของเรานะครับ ทำให้สุขภาพจิตของเราดีขึ้นนะครับผม ทำให้เราเห็นสีเขียวแล้วรู้สึกอารมณ์ดี แล้วก็สุขภาพจิตเราดีขึ้นนะครับผม ทุกคนก็สามารถใช้สีเขียวนี้เป็นสีที่บำบัดสภาพจิตใจของเราได้นะครับผม แล้วก็หวังว่าทุกคนจะถูกใจในคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับผม คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ